โยชน์มาก
Getting มันรู้สึกว่าร้อนขึ้น getting hot ให้มัน is getting hot
Getting hot
Yeah แล้วก็ I
Getting hot and smell.
ก็เราก็จะใส่ I take ฉันก็จะใส่ I add the garlic กระเทียม garlic ใส่กระเทียมลง ไป
Add garlic เห็นไหมได้คำว่า
Garlic
Very
add ได้คำว่า apply I add a garlic
garlic
at
Apply garlic with the hotter oil น้ำมันที่มันร้อนขึ้น
apply garlic add garlic
hot
มันก็จะรู้สึกว่าให้มัน
oil
is getting brown ให้เป็นสีน้ำตาล is getting brown แล้วก็ I take the slice pork เนื้อหมูแบบ
and smell and good and good smell.
slice pork แบบเป็นเนื้อที่หั่นมา
Slice pork
slice pork เห็นไหมครับ เห็นภาพหมดนะ
ดี
สีน้ำตาลด้วยนะต้องบอกว่าสีน้ำตาล
ภาพ
brown นะ Getting brown is turning brown
Brown getting brown
อยากก็บอกว่า chili โอกา garlic is turning brown เป็นสีน้ำตาล
Chill.
brown เป็นสีน้ำตาล เราก็ จะใส่อันนั้นลงไป
Is turning brown
เราก็ จะ
Garlic is turning
add slice pork pork slice เข้าไป
brown pork
ประมาณใส่ pork slice เข้าไป แล้วฉันก็จะ stir คน stir stir คนแล้วก็ with
เจอคน
fish sauce ใส่ซอส soy sauce ซอสน้ำsoy sauce คือถั่วเหลืองซอสถั่วเหลืองใส่เข้าไป MSG fish sauce แล้วฉันก็ stir stir จน is cook มันเข้ากัน is mix mix ก็คือมันผสมกันอย่างดี mix very well เข้ากันอย่างดี แล้วก็I can taste it with the stick เอาไม้จิ้มเข้าไปแล้วก็
And
taste ด้วย my tongue ลิ้นอ๋อมันเค็มไหม salty ไหมหวานไหม I can แบบ เห็นไหมทุกอย่างต้องพูดอย่างนี้นะครับ
เออ
ต้องพูดประมาณนี้นะครับ นี่คือครูโทนี่ไม่เคยพูดมาก่อนเลย แต่ครูนี่ออกมาเองอันนี้ไม่เคยพูดบอกตรงๆเลย
ใช่ ใช่
อันนี้ไม่ได้โกหกพระเลยนะครับ
ใช่
คุณจริยา
ใช่ใช่
โกหกพระเลย ไม่ได้หมดแรงขนาดนี้
เชื่อเชื่อ ใช่
อันนี้ไม่เคยฝึกมาก่อนไอ้ที่พูดขนาดนี้
อธิบาย อธิบายให้คนฟังจนเข้าใจขั้นตอนได้โดยที่
ย่า
มันไม่ใช่ว่ามันจะมีคำตรงๆอ่ะ
ใช่ เราต้อง stir stir is mix very well ให้มันเข้ากันอย่างดี
ซึ่งอันเนี้ยไปเป็นวิธีใช่ใช่
very well
Mhm. Mix very well.
แล้วก็มันก็จะมีแบบ พอมันเข้ากันอย่างดีคือ
Mix
very well ให้มัน mix คือผสมกันได้
mix
อย่าง
very well.
อยู่
ดีแล้วก็ I add a vegetable ใส่ผักเข้าไป
Very well.
เราก็จะใส่ผักเข้าไป
And add
ใส่ผักเข้าไปแล้วก็ผักเข้าไป with the hot pan ด้วยกระทะร้อนๆนะ
yes,
hot pan
แทน
Hot pan
the
hot pan
hot
กระทะร้อน
pan
The hot pan
ๆน้ำมัน
maybe มันจะมี
with with
splash sparking มันจะมีแสง
with
light มีแสงไฟออกมา ฉันใส่ผักเหมือนผักบุ้งอะ
อืม
sparking light เอา
King
sparking light maybe it's burn it's burn it's burn my skin มันจะไหม้ผิวฉันอ่ะ
light light
ฉันต้อง avoid อย่าง so fast อย่างเร็วอ่ะ so fast เพราะว่า I feel frightening ตกใจกลัว
ไว้
when มัน is spark แบบด้วย with อะไรนะครับ hot oil with hot เรา hot oil คือน้ำมันร้อนๆ and
ร้อนร้อน
hot pan กระทะร้อน
oil
เข้าใจไหมครับ
ร้อนร้อน
with fresh vegetable ผักสดๆ
oil and
แล้วก็มันมี a little water มีน้ำนิดหนึ่ง
อื ม
มัน is wet
A little water
a little wet
ไฟแดง
มันเลยฟู่เลยเห็นไหมมันสุดยอดครูอธิบายเห็นภาพ and a lot of smoke in my kitchen ควันขโมง smoke ควันขโมงเลยนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับ เห็นภาพอร่อยเลยครับเนี่ยไม่เคยพูดมาก่อนครูโทนี่ไม่เคยพูด แต่พูดได้เห็นไหมเพราะเรามีศัพท์พวกนี้
อธิบายเข้าใจใช่ใช่ใช่คำเชื่อมต่าง
เรามีศัพท์พวกนี้ นะครับ กลัวไหมคราวนี้การพูดภาษาอังกฤษต้องพูดถึงพริกถึงขิง ต้องพูดอย่างนี้นะครับ
ๆอืม
ไม่ใช่จะมาเรียนหมามีสี่ขาสี่ขาหมาหมาสี่ขาอยู่นั่น ไม่ได้ครับแบบนั้นไม่ได้เห็นไหมตอนนี้เรียนแต่วันแรกถึงวันนี้รู้สึกว่าเห็นภาพเยอะขึ้นไหมครับพระอาจารย์ เยอะมากไหมครับ
โอ้ยแตกต่างเยอะ ตัวเราเองจะตอบได้ว่าเราได้ขนาดไหนแตกต่างเยอะมากจริงๆไปดูเทป
อืม อืม
อืม
แรกได้เลย
อืม
<laughs> แล้วจริงๆ
อ่า
เราขาดคำเชื่อมเนี่ยเราขาดสิ่งที่มันจะมาเติมเต็มให้ประโยคมันเต็มขึ้น
อืม
อาตมาเชื่อว่าอาตมากับโยมจริยาเนี่ยมีพื้นฐาน
อืม
ความรู้ต่างๆเนี่ย
ใช่ ระดับหนึ่ง
เหมือนก็คือแต่ว่าเราขาดคำเชื่อมขาดคำที่ว่ามันทำให้ประโยค
ทำการเชื่อมทำการสร้างประโยชน์การวางตำแหน่งคำ
มันสมบูรณ์ขึ้น
การลื่นไหลประโยคหลายๆประโยคต่อกัน
โดยที่เรา นึก เราอาศัยการจำแบบมาเราต้องนึกคำนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คำนี้มาเราจะไม่ได้แล้ว แต่ว่าพอมาเรียนกับคุณครูวันนี้คุณครูจะบอกเลยว่าอย่างเช่นว่าชอบตอนที่คุณครูบอกว่าให้ทำอาหารแล้วก็
อืม
ยก สถานการณ์มาเนี่ยเราต้องหาคำที่ว่าให้เขาเข้าใจให้ได้อันนี้ประโยชน์ความจำเป็นของการพูดภาษาอังกฤษ
อืม ใช่ไปท่องมาดีๆใช่พระอาจารย์ อืม
ว่าจะทำยังไงให้มันได้ซึ่งถ้า
แต่ครูโทนี่ภูมิใจนะครูเห็นพัฒนาการผมเองเนี่ยเห็นพัฒนาการลูกศิษย์นะครับทุกท่านเลยเห็นพัฒนาการว่าดีขึ้นเยอะเลยขนาดนี้ถือว่าดีนะครับดีเลยแหละ คืออย่างนึงคือเรียนได้หนึ่งเรียนกับเราได้เป็นชั่วโมงแบบมีสมาธิอยู่ตลอดนะครับคือ engage engage ก็คือยึดมั่นตั้งมั่นอยู่ตลอดคือ engage นะครับ engage อยู่ตลอดแล้วก็เห็นภาพที่จะไปพัฒนาต่อดูออกครูโทนี่ดูออกอยู่ว่าจะเก่งภาษาอังกฤษในวันเร็วนี่แหละในเร็ววันเร็วคืนนี่แหละนะครับแน่นอนเก่งแน่นอนนะครับ
ด้วยกับเห็นด้วยกับอาจารย์โทนี่พระอาจารย์เนี่ยเก่งแน่นอน
เอาให้ได้พอไปแบบไปประเทศอินเดียครั้งนี้เอาให้ภาษาอังกฤษคล่องเลยสามารถสอนธรรมะเป็นภาษาอังกฤษได้เลยพูดถึงเรื่องอะไรก็พูดได้ครับ
โยมโยมมันโยมรุ่นนี้
พูดให้ได้เลยนะครับฝึกให้ได้เอายกตัวอย่างธรรมะสักบทหนึ่งแล้วก็เอาศัพท์มาใส่หาศัพท์พูดคำก็ท่องเอา
บางตัวเนี่ยเราไม่สามารถใช่เราจะหาคำหลักเราสามารถท่องได้แต่ว่าคำเชื่อมที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจเนี่ยสิ่งที่อาตมาได้มาเรียนกับคุณครูเนี่ยไอ้คำเชื่อมเนี่ยมันคือสิ่งที่เราแบบว่าคอยเชื่อมเมื่อก่อนเนี่ยแต่ละ
อืม อืม จะเอาไปประยุกต์
อืม
คำเนี่ยรู้สึกว่ามันห่างนะมันจะไม่มีภาพระหว่างกลางเลย
<laughs> มันห่างกันว่า
เราจะได้แค่เราไปใช่เราจะได้แค่เราไปท่อง story ของเรื่องเรื่องนี้แล้วเราจะจำได้เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ว่าพอเราไปเจอ
ครับ อืม
story เรื่องใหม่เนี่ยเราก็ต้องไปจำแบบนี้แบบเดิมต่อ
อืม
ถูกไหมแต่ว่าถ้าเราตั้งแต่เรียนกับครูเนี่ยเดี๋ยวต่อไปรู้สึกว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะน่า
ดีใจ ได้ใช้ละ
จะได้อะไรเยอะ
ได้พูดออกมาเยอะ
ได้ใช้ว่าคำ อย่างเช่นนี้ที่ธรรมายกตัวอย่างว่าให้โยมจยาแบบว่าลองพูดแบบผัดกะเพราหรือว่าทำหมูกรอบ ไอ้ขั้นตอนที่เราจะอธิบายเนี่ยมันก็ ไม่ใช่ว่า
Step one step two เป็น step ก็ได้ใช่
ครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเอามาใช้ในเฉพาะของชั่วโมงที่ว่าทำอาหารนะมันใช้เชื่อมกับใช้หมดการเดินทาง
อ่า ไปประยุกต์อย่างอื่นได้หมดอีก
ค่ะ
การพูด
ด้วยครับใช่ประยุกต์อย่างอื่น
การพูดถามตอบใช่การพูด
ใช่
เหมือนวันนี้อาตมาเนี่ยคุณครูเนี่ยไอ้คำแรกที่ไม่เคยพูดเลยไอ้ข้าวเหนียวจุ่มกับปลาร้าเนี่ย
อ๋อ
ถูกไหมแต่ว่าพอมาเรียนเนี่ย
ใช่
stick light dip with
ใช่
fermented with เนี่ย
อ่า
มันได้เลยมันก็คุ้มที่จะมันจะเรียนมากเมื่อก่อนไม่เคยพูดนะไม่
มันเห็นภาพจริงๆใช่ไหมครับเออ
จะพูดยังไงอะข้าวเหนียวจุ่มกับปลาร้าเราไม่รู้เลยอะ
อ่าแล้วก็ dip แปลว่าจุ่ม dip แปลว่าจุ่ม
ใช่ไหมเราก็ได้ ใช่แล้ว
I'm off track. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed